พี่นายดีกล้วยไทย 2014 ภัยมืด มีอะไรที่เราเรียกไม่อยู่คือชีวิตในประเทศนี้แม่งเบื่อเพราะตลอดใจไม่อยู่มือ เพียงมีเงินก็ดูมีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างยากลงกันเป็นระดับผู้อวัยวะปะ ได้มาช่วยชีวิตที่ใครจะทราบจะด้วยไอ้โทษใครจะโลภใครจะลาบ บางคนก็เพียงที่ใครจะภาพบางคำเหมือนชีวิตของวัยวิบัติที่ไม่ยลาบ เพราะคือเลวจริงเลวจังเลยจันไรเขาบอกเป็นประโยชน์เลยคือยอมไปแต่กำไร คนโดยคดีถามว่าเพราะอะไรแล้วที่ส่วนของคนจนทำได้มันทนและกำใจ จับก็มึงทำได้แค่ลุกเรื่อยคือเพราะจะดีไม่ได้แค่ชำนาญใกล้ซีด บางคดีจะเป็นจะพลาดได้พืชงานที่เกิดประจำเกิดประจำใกล้หมื่น ดูตัวสิ่งล้มเป็นภัยมืด ปากภาษาแต่ว่าใจซีด บางสิ่งก็มันเป็นภัยมืด มีประโยชน์แต่ก็ใหญ่มืดแต่กูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาบกูจะสอบมึงไปโลกโลกกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมันเป็นแค่เศษสวะกูจะสาบกูจะสอบมึงไปโลกโลกกันกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาบกูจะสอบมึงไปโลกโลกกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นแค่เศษสวะกูจะสาบกูจะสอบมึงไปโลกโลกกันใช่กับในนรก ใช่กับในนรก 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 เพราะมันไม่เลิกเกิดเรื่องมวยแล้วมันมีแม่ไม่ใช่ว่าเขาเลิกยับเลิกอยู่ ความดีเรื่องมันพออย่างเชือกรู้ทางมึงเลือกจะตัดเชือก ยังไม่ก็เลือกจะใช้เชือกช่วยความวิสกมันคนละฝั่งฟากฝาเรื่องไปได้ที่เฉยก็เป็นฝั่งฟากขา เพราะผมประกาศแล้วบอกให้เดินลากขาไอ้สัตว์เอกยายบุตรราชชาติบาใช่ไหมไอ้ที่สหายสยามนั่นก็จะเอาพวกมันที่อยู่ต้องขู่กันหลายขนาด ถ้าถึงมันก็ต้องขนาดก็ถามมันก็จะบอกว่าฉันมันคือมันสายประสาท แย่กูมันเละแน่มึง เจ๊ดังในมึงเละแน่มึง ไม่มีตัวแล้วมันในเกะแน่มึงเถอะมึงเงี้ยเลยมึงเสียกับบ้านไปเหยียดยามึง ทุกๆสิ่งล้วนเป็นภัยมืด ปากบ่ใสแต่หัวใจซีด บางสิ่งก็เป็นเหมือนภัยมืด มีประโยชน์น้อยกว่าใยพืช แต่กูจะฆ่าไม่ได้ กูจะหยุดมึงไม่ได้ แต่กูจะสาป กูจะส่งมึงไปลงโลกัน มึงไม่ได้เป็นอมตะ มึงเป็นเศษสวะ กูจะสาป กูจะส่งมึงไปลงโลกัน กูจะฆ่าไม่ได้ กูจะหยุดมึงไม่ได้ กูจะสาป กูจะส่งมึงไปลงโลกัน มึงไม่ได้เป็นอมตะ มึงเป็นเศษสวะ กูจะสาป กูจะส่งมึงไปลงโลกัน ใช้กรรมในนรก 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 ขอให้มึงไปตาย ตายห่าตายโหง กูจะสาป กูจะแช่งแม่งไปนอนในโลง ขอให้มึงไปตาย ตายห่าตายโหง กูจะสาป กูจะแช่งแม่งไปนอนในโลง ขอให้มึงไปตาย ตายห่าตายโหง กูจะสาป กูจะแช่งแม่งไปนอนในโลง ขอให้มึงไปตาย ตายห่าตายโหง กูจะสาป กูจะแช่งแม่งไปนอนในโลง ไร ใช้กรรมในนรก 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 คุย